ใหญ่ ครับ อยู่ช่อง Beer Thungmaha แล้วนะครับ จะพามาล่าปลาน้ำกร่อยนะครับ ก็จะพวกกระพงแดงปลาเก๋าปลากระพงขาวนะครับ นี่ครับหมายเรา ผมขับเรือขึ้นมาข้างบนนะครับ เพราะว่า ข้างล่างเรือมันวิ่งวิ่งกวนเยอะครับ มันทำให้ ปลาระแวงนะไม่ค่อยกัดนะ ถึงหมายละแวกนี้ก็ หอยนะเป็นหอยที่อยู่บนเลนนะครับ เยอะเลย แต่น้ำมันตื้นนะครับอยู่ประมาณไม่เกินสองเมตรแล้วน้ำแถวนี้ ถ้ากัดก็ น่าจะเป็น แดงเขี้ยวนะครับ กับปลาเก๋านะ ครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็น แก๊ป เก้าสิบห้า ดี นะครับสีเขียว ช่วงนี้หายากนิดนึงนะครับเพราะว่าของหมดนะ ก็ จะเข้าเร็วๆนี้นะครับ ก็ราคาไม่แรงนะครับเบ็ดเดิมเอาอยู่นะครับกระพงแดงปลาเก๋า กินแน่นอนนะครับมีตัวกินแน่นอนครับ ครับไป รับชมกันครับ โดดนะครับ ไม่รู้อะไรนะ โอ้ยเขี้ยวน้อยครับ อืม ไม่ โอ้ใส่ กัดอีกแล้วนะครับ โอ้ยเก่าอะ เฮ้ย ก็เก็บเก้าห้าแล้วเกือบหลุดแล้วนะ ก็ ใส่ตัวครับเย็นๆ ต่อกันครับ <laughs> เก่าตัวหนึ่งพงแดงตัวหนึ่ง เมื่อวานได้สองตัวก็ได้ข้างล่างแต่ <laughs> ข้างบนอ้วน เขาจับกุ้งกันเสร็จยังไม่รู้
จับทุกวันเลยแล้ว
อืม เห็นรถมารอเป็นสิบคันเลยวันนึง
จับเหมือนกับว่าเนี่ยนาใหญ่นะบอกเขาเยอะมัน
ครับ
เขาไม่จับไม่เขาตอนนะ ตัวใหญ่ดีกว่า
ไม่เท่าไหร่ครับ อุ้ย เก๋าเหรอ อุ้ยเก๋ามีไซส์นะ ปลาเก๋าครับ โอ้ยมันติดท้องมันเลยดูใหญ่ ครับ ไม่เจอแล้วครับผมขาวช่วงนี้
ไม่ดีเลย
ครับผม
เมื่อกับว่านามันบอกกุ้งมันมาด้วยไง
ครับนานากุ้งปล่อยทุกวัน ต้องระวังนิดนึงนะครับ โดดนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อืม สวยๆเลยปึ้ง เกือบโลนะครับ อ๋อ เกือบโลนะครับตัวนี้ อ๋อประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับ อ๋อเก็บเก้าห้าดีนะครับ กัดดีจริงๆนะครับสีนี้ อ่าสำหรับคลอง น้ำก่อยนะครับคลองธรรมชาตินะครับกัดดีมากครับ ผมรับประกันเลย ครับผม ถ่ายรูปกันครับ โอ้ย โอ้ยใหญ่นะครับ โอ้ มีไฟนะ โอ้ยเก๋านะครับ โอ้ยว่าไม่ตึงจัง โอ้ หืมดอกดำนะครับ โอ้โห ทำงานอีกแล้วนะครับ แก็บเก้าห้าดี ครับ ใส่สวยเลยนะ เกือบโลอีกแล้ว ครับตัวนี้เก็บนะครับทำกับข้าว ก็ หากันต่อครับ ไม่กี่ไม้แล้วตรงนี้ ตอนนี้ผมซ้ำที่เดิมแล้วที่ปลาเก๋าเมื่อกี้นะ ถ้าไม่กัดก็ไม่เป็นไรนะ แต่ส่วนมาก ถ้ามีพงแดงปนกับปลาเก๋านะครับ อ่าสำหรับผมนะ พงแดงมันจะกินก่อนนะครับเพราะว่ามันไวกว่า นอกจาก คุณจะโยนไปแล้ว เข้าหน้าปลาเก๋าเลยนะครับ แต่ความรู้สึกแล้ว สำหรับผมนะมันมันจะกินก่อนปลาเก๋านะ ถ้าหมายเดียวกันแล้ว มีสองตัวอะไรเงี้ย ไม่กัดนะครับเมื่อกี้น่าจะร้อนนะครับ <laughs> กิ่งไม้นะ ก็ใกล้หมดเวลาแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็ หกโมงกว่าแล้วครับ เรา ใช้เวลาสองชั่วโมง ในการตกเย็นนี้นะครับ นะครับ ก็ผลงานเย็นวันนี้นะครับ ก็มี พงแดงสองตัวนะครับเก๋าสามตัวนะ ที่เรากลับบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ ก็ให้เป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับ ครับก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ